ครับ จากนั้นก็ว่าคล้ายจะแบบว่าจะเอาทุกคนนั้นเข้ามาดูผมนะฮะใช้ในการปั่น ปั่นเปิดเพื่อที่จะเอาข้อมูลนะฮะ คล้ายการปั่น ปั่นเปิดเอาข้อมูลของผมเนี่ยนะครับ น่าแปลกครับ แล้วก็มีการอ้าง ว่าผมนั้นรูปแบบการทดลองของพระองค์ทีนะครับ ว่าผมพูดเรื่องนี้ไม่ยอมหยุดนะฮะอย่างนั้นอย่างนี้อ้างไทยแทไปเรื่อยผมรู้ตอนไหนครับนะ ผมรู้แบบของเขาตอนไหนผมเห็นแต่พวกท่านนั้นโกงกินหาผลงานให้กับตำรวจ บางคนที่อยู่ในนครบาล จับรีดรับสวยเดินยาค้ายาวนยาจับข่มขู่รีดไถประชาชน อยู่จุดนั้นอยู่จุดนี้ หมุนเวียนกันโยกย้ายกองทัพโยกย้ายตำรวจออกเอาคนของตัวเองเข้า นั่งรับสวยให้ได้ในผลงานตำแหน่งสวยๆงามๆของพวกท่าน จัดฉากหลอกลวงกะลอนป่อนปิ้น ว่าคนนั้นผิดคนนี้ผิดว่าไปด้วยกระบวนการกฎหมายทำการส่องดู เมื่อผมเจอผู้ที่กระทำความผิดกฎหมายเช่นเอ่อเหมือนกับว่าเหมือนมีคนหนึ่งนะฮะ ที่เอ่อเหมือนกับเขามามีเพศสัมพันธ์กับเรา ได้มีเสียงพูดว่าคนนี้คือคนของราชายาเสพติดต้องการอยากรู้ว่าไอ้ตัวไหนจะออกจากตัวผมใช่เอ่อเป็นการสร้างโปรแกรมในการบล็อกหรือเปล่าครับ ในการประชิดตัวกลุ่มราชายาเสพติดธุรกิจผิดกฎหมาย มันจะต้องหาเหยื่อในการประชิดและทำการปล่อยโปรแกรมออกจากตัวคนเพื่อที่จะทำการบล็อกในการสืบ เมื่อทำการบล็อกในการสืบก็จะส่องดูผ่านหัว ตั้งระบบความปลอดภัยในมือถือทำการสืบ เมื่อสืบได้ที่ชัดเส้นทางการเงิน เมื่อมีเงินเยอะเมื่อไหร่เป็นพันล้านแสนล้านก็จะส่งข้อมูลในการจับกลุ่มผสมผสานกับการดูสดๆ กับการส่องดูในอากาศโปรแกรมในการติดตามตัวว่าผู้ต้องหานั้นอยู่ที่ไหนทำอะไรเหมือนการสืบประวัติ ให้ได้ให้ได้หลักฐานที่แน่ชัด จึงจะทำการออกหมายจับ ในการจับกุม ถูกไหมครับ ผมผิดผมเลวขนาดนั้นเลยเหรอนะฮะ ผมเลวขนาดนั้นเลยเหรอครับ นะฮะ ผมไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องผิดกฎหมายแต่ทำผมไม่ยอมหยุด น่าแปลกไหมครับ เหมือนการไปนั่งตามบล็อกสืบราชายาเสพติด ธุรกิจผิดกฎหมายธุรกิจสีเทาในแผ่นดินไทยอย่างเงี้ย แล้วว่าผมไม่ดีใครจะมีการฝังโปรแกรมส่วนใดส่วนหนึ่งนั้นอยู่ในตัวผม เมื่อผมไปเจอพวกพวกที่ผิดกฎหมายอะไรเนี่ยก็จะทำการปล่อยโปรแกรมออก เหมือนการบล็อกในการสืบติดตามและพวกท่านก็เปิดภาพดูสดๆบนหัวสืบติดตามเก่งด้านมือถือ สืบให้ได้หลักฐานที่แน่ชัดจึงจะทำการออกหมายจับ ก่อนจะออกหมายจับควบคุมว่าผู้ต้องหาอยู่ตรงไหนผู้ต้องหาอยู่ตรงไหนก็จะทำการสื่อสารการผสมผสานกับการดูสดๆผ่านโปรแกรมในการติดตามตัว หรือเปล่า กว่า